สวัสดีครับ วันนี้พบผมนะครับสำหรับช่อง Bas Fam Car นะครับ วันนี้ผมจะมา พาทุกคนมาดูตัวกระบะอีกตัวหนึ่งที่เป็น Ranger ตัวพิเศษนะครับ ตัว Sport Ranger สี่คูณสี่ กลับมาผลิตและขายให้ทุกคนอีกครั้งนะครับ นี่เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับ ของ Ford เนาะผมพูดก่อน เพราะว่าผมเชื่อว่าเป็นกระบะ สี่คูณสี่ รุ่นเดียวที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นะครับ เพราะว่าตัว สี่คูณสี่ ตัวนี้ ถ้าเทียบกับหลาย ๆ แบรนด์ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีของเราเหนือกว่านะครับ ผมไม่ได้อวย Ford นะครับ ผมเทียบจริง ๆ จากข้อมูลที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ สามารถเปรียบเทียบได้ว่า สี่คูณสี่ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ และถูกที่สุดในท้องตลาดด้วย เทคโนโลยีเยอะที่สุดด้วยนะครับ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ด้วย ลองดูข้อมูลกันศึกษากันดีๆนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ มาดูมีอะไรนะครับ ไฟหน้า multi-reflector ตัว T Daytime Running Light แบบนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นสี Meteor Grey นะครับ มาพร้อมรูรังผึ้งแบบนี้เยอะๆด้วยนะครับ ด้านหน้าเป็นกันชนตัว H แบบนี้เหมือนตัว Everest Wildtrak แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ ในราคานี้นะ ลองพิจารณากันดูนะครับ อ่ะมาดูล้อแม็กยาง นี่ สองห้าห้าทับห้าห้า เอ้ยทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับสำหรับตัวนี้นะ และโช้คตัวนี้เป็นอ่า Fox ขนาดเล็กนะครับ เป็น Twin Tube อ่า เห็นปะ แล้วมาดูนะว่าว่าตัวนี้ปีกนกซ้ายขวาเนี่ย คือเป็นแบบสองชั้นด้วยนะ เห็นปะชัสซีโคตรหนา เห็นชัสซีปะเนี่ย คุณพร้อมสี่คูณสี่หรือยังนะครับ คันนี้มี diff lock นะ อ่า หัวกระจก Meteor Grey เพราะตัวรถเป็นสีดำ นะครับ คือใครยังไม่ซื้อซื้อด่วน ผมบอกเลยว่าซื้อด่วน ผมจะไม่พูดพร่ำอะไรเยอะ แต่ผมจะให้ดูว่า อ่ะของเรามีอะไร คุณดูนะหนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันมีให้ขนาดนี้ กระจกตัดแสงออโต้นะครับ อ่ะเปิดไฟให้ดูด้วยเอา กระจกตัดแสงออโต้พวงมาลัยไฟฟ้า e-pass มีล็อกความเร็ว limit มาให้นะครับ วางสายรับสายแล้วก็ เอ่อ next next เพลงอ่ะ เปลี่ยนเพลง เพิ่มลดเสียงคำสั่งเสียงภาษาไทยมีมาให้โอ้ว้าว เดี๋ยวตาให้ดูนะครับ Engine Start ด้วยนะครับ เป็นกุญแจ keyless เห็นไหมเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะครับ ไฟหน้าออโต้เปิดให้ เพิ่มลดหน้าความเข้มของแสงหน้าจอได้นะครับ นี่คือสี่คูณสี่ไฟตัดหมอกเปิดตรงนี้เนาะ อ่ะไฮไลท์ไฮไลท์ มีไฮไลท์เยอะพวงมาลัยดึงเข้าดึงออกได้ ขึ้นลงได้โคตรคุ้ม นะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนออโต้ด้วยคันนี้นะ ปัดน้ำฝนออโต้ด้วยนะครับ นี่ โฟร์ High โฟร์ Low มีมาให้ นะครับ ราคานี้ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นนะราคาพิเศษแล้วนะ คือถามอะไรนิดผมตอบไม่ได้นะ เพราะนี่คือโปรโมชั่นพิเศษของ Ford นะครับ ขับสองมาให้ ขับสี่มีมาให้นะครับ แล้วก็ อ่านี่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  four low four low ตัวเนี้ยต้องจอดก่อนใส่เกียร์ N แล้วก็กดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่ามันมันมันทำอะไรหน้าจอนะ มีกี่โหมดโห มีโหมดการขับขี่ที่สามารถ ที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะคุณดูแล้วกันว่าคุ้มไหมเนาะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะผมบอกเลยว่า ยังไงผมก็คุ้มกว่านะครับ โหมดธรรมดา โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากจูง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนโหมดร่อง มียันโหมดทะเลทรายอ่ะ อ่ะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสี่คูณสี่ให้ออโต้ นะครับเป็นไงอ่ะดูนี่ดูจอกลาง ผมกดปุ่มเดียวนะ นี่คือการเปิด diff lock นะครับถ้าคุณอยู่ในโหมดทะเลทรายที่ผมบอก ผมขออนุญาตหมุนกลับไปที่โหมดปกตินะครับ เพื่อปิด ก่อนอ่า มันก็ยังเป็นกลับมาเป็นสี่คูณสอง diff lock ที่ล็อกเมื่อกี้หายไปแล้วแต่ถ้าคุณอยากจะใช้ diff lock ทั้งๆที่อยู่ในโหมดปกติคุณก็กดที่หน้าจอนี้ diff lock ทำงานแล้วนะครับนี่คือพร้อมสี่คูณสี่เลยมีตัวช่วยลงเขาในในความลาดชันด้วยความเร็วต่ำด้วยนะครับดูปุ่มด้านบนเข้าโหมดนี้อย่าลืมกดปุ่มนี้เนาะ กดปุ๊บ เห็นไหม กดอีกทีอ่ะปึ้ง เห็นไหม แอร์แยกอิสระซ้ายขวาด้วย wireless charger ด้วยคุ้มสุดแล้ว ผมขอใช้คำหยาบๆคือคุ้มสุดๆละคุ้มสัตว์อ่ะเอาอย่างนี้ว่ะใช้คำนี้นะครับ ผมก็เคยมีนะคนก็เปรียบเทียบแต่ผมบอกเลยว่า ตัวนี้มันคุ้มมากๆสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับกระจก auto click สี่บานมีแอร์หลังมาให้มี power outlet มาให้ สี่คูณสี่อยากลุยป่ามา คันนี้เอาไปเลยหนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ ด้านท้าย แม็กไลเนอร์มีให้แต่ยังไม่ได้ใส่มีฝาท้ายผ่อนแรง Easy Slip นะครับ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับอ่ากันชนด้านท้ายเป็น Meteor Grey มีไฟส่องทะเบียนโคตรเท่ นี่ดูดิ อ่ะ อย่างถ้าใครจะซื้อนะครับโทรมาหาผมที่เบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างหรือ add ไลน์ Official ที่ผมขึ้นให้ intro อะไรต้นคลิปนะเรา add เข้ามานะและถ้าอยากได้นะครับบอกเลยว่าราคานี้คุ้มที่สุดแล้วสำหรับสี่คูณสี่ของ NextGenRanger คศนี้สองพันยี่สิบห้าอย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ